สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงเชิงสาระเพื่อครอบครัวไทยในรายการ Society บี เอฟ ค่ะ รายการนี้หวังว่าจะเป็นสื่อกลางให้กับคุณผู้ชมซึ่งเป็นคนในครอบครัวนะคะ ทุกทุกคนนะคะได้เข้าใจของคำว่าสังคมนมแม่มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นการขยายสังคมนมแม่ให้กว้างไกลออกไปอย่างเข้มแข็งค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้ผู้หญิงไทยทุกคนนะคะ ได้แสดงบทบาทของคำว่าแม่ไปจนถึงเต็มศักยภาพจนถึงขีดสุดเลยล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะไปพบกับเรื่องราวดีๆ ซึ่งประกอบไปด้วยเนื้อหาหลายอย่างทีเดียวนะคะ จะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามกันค่ะ พร้อมด้วยพิธีกรคุณแม่คนเก่งอีกสองท่านค่ะ
มีการแอบสืบทราบข้อมูลเรื่องของห้องนมแม่ มุมนมแม่ อะไรแบบนี้ด้วยไหมคะ?
ก็โทรถามเพื่อนบ้าง เพื่อนบอกว่ามีแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน เพราะว่าไม่เคยปั๊มนมก็เลยไม่รู้ เราก็เลยมาสืบๆเอาวันแรก
อ๋อ
วันแรกเนี่ยก็เอาของมานะแต่ไว้ที่รถ
ค่ะ
ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปปั๊มที่ตรงไหนยังไง ก็เลยมาเดินหา
เห็นกับตาตัวเองจริง ๆ
ใช่ แล้วก็รู้สึกพรุ่งนี้แหละ
ค่ะ
พรุ่งนี้เราจะเอาเครื่องมาทิ้งไว้เลย
ชุดชั้นในที่ดีก็ควรจะสามารถเปิดและปิดได้ด้วยมือเดียว
ค่ะ มือเดียว แล้วก็ต้องเปิดปิดง่ายด้วย
ค่ะ เปิดปิดง่ายด้วยไม่ไม่ต้องมาคอยอย่างนี้เพราะว่าบางทีลูกก็พอเราเปิดนี่มือสั่นแล้วเพราะลูกอาจจะร้องหิวนมแล้ว
จริง ๆ เราแบบ <chuckles> ไม่ไหวแล้ว
ใช่รอเดี๋ยวลูกรอเดี๋ยวค่ะค่ะ
ทำเราลนหมดเลยอ๋อ โอเคนี่ก็คือผ้าผ้าคลุมให้นม
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยว
ค่ะการที่จะให้นมลูกได้อย่างประสบความสำเร็จและมีความสุขนะคะจำง่ายๆค่ะ ให้เร็ว ให้ถี่ และให้ถูกค่ะ ให้เร็วก็คือให้ทันทีที่ลูกน้อยคลอดออกมานะคะ ควรจะภายในห้องคลอดได้ยิ่งดีนะคะ ให้ถี่นะคะก็คือไม่ควรทิ้งไว้เนิ่นนาน ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมงถึงจะมาดูดกระตุ้นจากเต้าของคุณแม่นะคะ ให้ถี่ที่สุดนะคะ อาจจะทุก สอง ชั่วโมงทุก สาม ชั่วโมงนะคะ ให้ถูกก็คือเด็กนี่นะคะจะต้องอมให้ครอบไปจนถึงลานหัวนมค่ะ เพราะถ้าอมแต่หัวนมนั้นคุณแม่จะเจ็บแน่นอนนะคะ แล้วก็จะไม่ได้เป็นการกระตุ้นพวกปุ่มต่างๆ ซึ่งเป็นปุ่มที่จะไปกระตุ้นการสร้างน้ำนมค่ะ ต้องให้ลูกนั้นอมให้งับถึงลานหัวนม เห็นไหมคะ นี่คือง่ายมากเลย ให้เร็ว ให้ถี่ แล้วก็ให้ถูกค่ะ เคล็ดลับอื่นๆนะคะ อย่างเช่น ในขณะที่เริ่มต้นให้นมแม่นั้น ยังไม่ควรให้นมผสมน้ำน้ำหวานน้ำส้ม หรือว่ากล้วยบดเป็นอันขาดค่ะ เว้นแต่ว่าจะมีเหตุจำเป็นทางการแพทย์ อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของระหว่างวันแรกและวันที่สองของการคลอดนั้นนะคะ ควรจะหาโอกาสให้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ หรือว่าคุณแม่รุ่นพี่นะคะ ได้เข้ามาช่วยแนะนำให้เรื่องทุกอย่างนั้นเรียบร้อยดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้นมแม่ด้วยท่าที่ถูกวิธีการผ่อนคลาย การอ้าปากงับของเจ้าหนู ควรจะหาคุณแม่บัดดี้เอาไว้ค่ะเรื่องต่อไปก็คือหากคุณมีความจำเป็นจะต้องแยกจากลูกไปและไม่สามารถให้ลูกดูดนมได้โดยตรงจากเต้านะคะก็ให้บีบนมแม่เก็บไว้โดยให้ผู้อื่นป้อนลูกจากปลายช้อนหรือแก้วเล็กๆจะดีกว่าการป้อนขวดนมค่ะโดยเฉพาะในช่วงแรกนะคะอาจจะทำให้ลูกน้อยนั้นติดขวดนมแล้วก็ปฏิเสธการดูดนมแม่ในภายหลังได้ค่ะเพราะว่าจุกนมนะคะซึ่งมากับขวดนมเนี่ยนะคะมันจะมีรูค่อนข้างใหญ่นะคะเด็กก็จะดูดนมออกจากขวดนมได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็พอมาดูดนมแม่ก็อาจจะรู้สึกไม่ทันใจแล้วก็ปฏิเสธนมแม่นั่นเองค่ะและเคล็ดลับสุดท้ายในช่วงนี้นะคะก็คือการที่คุณแม่ควรจะให้นมแม่เพียงอย่างเดียวตลอดเวลาในช่วงหกเดือนแรกของชีวิตลูกและให้ต่อเนื่องร่วมกับอาหารเสริมอื่นๆไปจนถึงอายุสองขวบปีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรายการ Society บี เอฟ นะคะพบกับโน้ตเป็นประจำเช่นเคยพร้อมกับเรื่องราวที่มีประโยชน์สำหรับคุณเกี่ยวข้องกับสังคมนมแม่นั่นเองค่ะซึ่งพูดถึงเรื่องการให้นมแม่นะคะเดี๋ยวนี้หลายๆองค์กรหลายๆหน่วยงานก็ให้ความสำคัญและก็สนับสนุนกันมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะโน้ตมาอยู่ในหนึ่งหน่วยงานที่ได้ให้การสนับสนุนเรื่องของสังคมนมแม่นั่นก็คือที่บริษัท ดี แท็ก สำนักงานใหญ่ค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับคุณแม่ให้นมคนเก่งนะคะซึ่งปัจจุบันนี้เธอดำรงตำแหน่งค่ะเป็น Assistant Manager ของบริษัท ดี แท็ก นั่นเองนะคะคุณเปิ้ลอมรรัตน์สุรัตนวณิชค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันนะคะไม่ทราบว่าตอนนี้ลูกชายแสนซนคนเก่งเนี่ยตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ เอ่อ สองขวบ สิบเอ็ด เดือนแล้วค่ะ
สองขวบสิบเอ็ดเดือนยังเป็นคุณแม่ให้นมอยู่เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยเพราะว่าคุณหมอบอกว่าจริงๆสองขวบก็ถือว่าเป็นคุณแม่เหรียญทองแล้วนะคะถ้ามากกว่าสองขวบไปจนถึง หกเจ็ด ขวบนี่เป็นคุณแม่เหรียญทองเกียรตินิยมเลยทีเดียว
ค่ะ
มีเคล็ดลับอะไรคะที่สามารถให้นมลูกได้ต่อเนื่องยาวนานจนถึงสองขวบสิบเอ็ดเดือนแบบนี้ค่ะ
คือเป็น เป็นความ อ่า รู้สึกความคิดตั้งแต่เริ่มต้นอะนะคะว่า เอ่อ ตัวเองเนี่ยเป็นภูมิแพ้
ค่ะ
แล้วก็เลยคิดว่าจะให้นมลูกให้นานที่สุด เพราะเอ่อ
อืม
ลดการเป็นภูมิแพ้ของลูก ก็เลยตั้งปณิธานว่าจะให้นมให้นานที่สุด
อ๋อ ค่ะ
และขณะเดียวกันเนี่ยคุณแม่เล่าให้ฟังตอนสมัยเด็กๆ
ค่ะ
คุณแม่บอกว่าคุณแม่ให้นมของเปิ้ลเนี่ย ให้นมเปิ้ลเนี่ยถึง สอง ขวบครึ่ง
โอ้สมัยก่อนซึ่งยังไม่มีการรณรงค์เรื่องนมแม่ขนาดนี้สองขวบครึ่งถือว่านานมากๆเลยนะคะ
ได้กินนมใช่ ถูก ถูก มันเป็น มันเป็นเหมือนกับความรู้สึกหนึ่งว่า เราต้องทำให้ได้ดีกว่าแม่
ดีจังเลยค่ะ
แล้วเราจะรู้สึกว่าเรารักแม่ เราเลยอยากให้ลูกอะรักเรามากๆ
อื้อฮือ
เราก็เลยคิดว่าจะต้องทำให้ดีกว่าแม่
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เลยให้นมมาเรื่อย ๆ จนมันเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวัน
ค่ะ
ว่าถึงเวลาปุ๊บ เอาละไปปั๊มนมก่อนดีกว่า
สุดยอดเลย เป็นคุณแม่ทำงานที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการให้นม ซึ่งต้องยกย่องมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้แน่นอนมาทำงานแล้วให้นมลูกได้ ที่ทำงานมีส่วนสำคัญมากเลยค่ะในการสนับสนุนส่งเสริมอยากท่ราบว่า
ใช
เอ่อ เรื่องของที่ทำงานเนี่ยช่วยเหลือแล้วก็ให้ความสะดวกสบายกับเราในการให้นมได้มากขนาดไหนคะอืม
ตอนแรกเนี่ย เอ่อ เปิ้ลคิดว่า สอง ขวบ สี่ เดือน ตอนนั้นที่เปิ้ลย้ายมาอยู่
ค่ะ
ดีแทค ลูกเปิ้ล สอง ขวบ สี่ เดือนเนี่ย คิดว่าคงพอแล้วล่ะสำหรับการให้นม เพราะว่าไม่รู้ว่า ดีแทค จะเป็นยังไง แต่พอมาถึงวันแรกโอ๊ย
อืม เป็นยังไงคะ
ห้องปั๊มนมดีมาก กลับมาให้อีกดีกว่า
โอ้โฮ
เพราะว่าไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่จัดเวลา
ค่ะ ค่ะ
จัดเวลาแล้วเข้ามาปั๊มนมในห้องที่สวยหรู รู้สึกดีเป็น เป็นส่วนตัวมาก
เห็นว่าระดับห้า ดาวเลยทีเดียวของที่ ดีแทค นี่ใส่ใจพนักงานมากๆเลยนะคะ
ใช่
โอ้ ดีจังเลยค่ะ แล้วก่อนที่เราจะย้ายมาที่บอกว่าเพิ่งย้ายมาได้ หก เดือน มีการแอบสืบทราบข้อมูลเรื่องของห้องนมแม่ มุมนมแม่อะไรแบบนี้ด้วยไหมคะ
ก็โทรถามเพื่อนบ้าง เพื่อนบอกว่ามีแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ค่ะ
เพราะว่าไม่เคยปั๊มนมก็เลยไม่รู้ เราก็เลยมาสืบ
อ๋อ
ๆ เอาวันแรก วันแรกเนี่ยก็เอาของมานะ
ค่ะ
แต่ไว้ที่รถ
ค่ะ
ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปปั๊มที่ตรงไหนยังไง ก็เลยมาเดินหา
เห็นกับตาตัวเองจริงๆ
ใช่ แล้วก็รู้สึกพรุ่งนี้แหละ
ค่ะ
พรุ่งนี้เราจะเอาเครื่องมาทิ้งไว้เลย
อา
อา เราก็เลยเอาเครื่องมาทิ้งไว้ที่นี่เลย
ค่ะ
แล้วก็มาด้วย อ่า อุปกรณ์ปั๊มนมอย่างเดียวแล้วก็ปั๊มเสร็จแล้วก็กลับไปบ้าน
ค่ะ ดีจังเลยค่ะ และที่บอกว่าห้องให้นมที่นี่ที่บอกว่าดีมากๆ มีการแบ่งสัด แบ่งสัดส่วนพื้นที่สำหรับการให้นมคุณแม่ยังไงบ้างคะ
ก็เป็นห้องให้นมนะคะ ของส่วนตัวเลยค่ะ ห้องใครห้องมันเลย
อืม
เข้าไปถึงปุ๊บปิดประตู
ค่ะ
นี่คือโลกส่วนตัวที่เราจะปั๊มนมให้ลูก
อ๋อ
ไม่ว่าจะ ไม่ว่าเราจะ บิลด์ ยังไงก็ได้ นั่งดูคลิปวิดีโอของลูก
ค่ะ อ
อ่านหนังสือ
ืม ดูซีรีส์เกาหลี
โอ้ ถูกค่ะ ดูหลายเรื่องมาก
<chuckles>
เลยค่ะ <chuckles> นี่คือ
โอ้ดีจังเลยค่ะ
นี่คือความรู้สึกว่ามันเป็นส่วนตัว
อืม
มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ เราให้เวลากับตัวเองด้วยและขณะเดียวกันเราทำเพื่อลูกได้ด้วย
ค่ะ
พร้อม ๆ กันเลย
ดีจังเลยค่ะ ก็คือได้ให้สิ่งดีๆกับลูกด้วยการปั๊มนม ก็ยังได้ให้เหมือนเป็นการพักผ่อน เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้นึกถึงลูก
ใช่
พอนึกถึงลูกแล้วทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เหนื่อยอยู่ก็หายไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม ดีจังเลยค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็คือห้องให้นมเป็นสัดส่วนคนต่อคนเลย ไม่มีการมาปั๊มนมหันหน้าจะเจอกันอย่างนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มี
โอ้ ดีจังเลยค่ะ แหมได้ฟังอย่างนี้แล้วอยากเห็นหน้าตาห้องให้นมที่นี่จังเลยค่ะ เดี๋ยวคงต้องรบกวนคุณเปิ้ลช่วย้พาชมห้องให้นมของที่บริษัท
ได
ดีแทค แห่งนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้โห ห้องให้นมที่นี่ไฮโซมากเลยค่ะ
เป็นไงคะ
คุณผู้ชมสวยงาม
นี่คะเป็นห้อง
น่าใช้บริการจริงๆเลยนะคะ มีด้วยกันถึงนี่ หนึ่ง สอง สาม สาม ห้องเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในแต่ละห้องเลยดีกว่า มีอะไรสำหรับคุณแม่บ้างคะ
ค่ะ ก็จะมีปลั๊กไฟนะคะ
อืม
มีที่นั่งอันแสนสบายพิงหลังได้สบายมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีที่วาง
ว้าว ค่ะ
เครื่องปั๊มก็ได้ วางโน้ตบุ๊กก็ได้
ค่ะ
คุณแม่อาจจะเอางานเข้ามาทำมานั่งอ่านหนังสืออะไรก็ได้ ก็นั่งสบายๆ
ค่ะ
ถ้าคุณแม่อยากนั่งและพิงหลังนะคะ เอาหมอนขึ้นอย่างนี้ หลับได้เลยนะคะ
อืม
จริงๆแล้วเป็นไงคะ
ค่ะโอ้โห แหม ยอดเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ ห้องให้นมของที่นี่ อ้าว นี่เรามีคุณแม่ให้นมอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะ กำลังเอานมใส่ตู้เย็นพอดีเลย
ค่ะ
เดี๋ยวสอบถามหน่อยค่ะคุณแม่
ค่ะ หุยค่ะ
ค่ะ พี่หุยนะคะพี่หุยให้นมลูกแล้วก็มาใช้บริการของห้องให้นมของที่
ค่ะ ค่ะ
ดี แท็ก แห่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อสะดวกสบายมากเลยค่ะอืมคือแบบพอมีเห็นห้องที่นี่แล้วพี่แบบเอออยากมาทุกวันสนุกแบบเออสะสะดวกมากทั้งเรื่องงานเรื่องที่บ้านเนี่ยตอนนี้โอเคมากๆเลยลงตัวทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
โอ้โห
ค่ะอืม
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ แล้วสะดวกสบายขนาดนี้ตั้งใจจะให้นมลูกนานแค่ไหนคะ
อือฮึ ก็สักถึงสองขวบอะค่ะอืมค่ะ
อื มดีจังเลยยังไงเอาใจช่วยนะคะ ขอให้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่ลูกต้องการเลยละกันค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
แหม คุณผู้ชมคะ สุดยอดไปเลยนะคะ ก็ฝากไปถึงหน่วยงานและก็องค์กรต่างๆด้วยค่ะ ช่วยกันดูแลให้สังคมนมแม่ของเรานะคะ อยู่อย่างสะดวกสบายแบบนี้นะคะ ต้องขอบคุณบริษัท ดี แท็ก ด้วยค่ะ ที่ช่วยส่งเสริมเรื่องของการให้นมแม่นะคะทางคุณเปิ้ลเองอยากจะให้นมให้กับลูกชายจนถึงสักกี่ขวบดีคะ สะดวกสบายขนาดนี้แล้ว
คงให้ไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ให้ไปจนกว่าคุณลูกจะไม่ไม่ดูดเองเลย แล้วก็จะเลิกไปเองเขาบอกว่าคุณแม่ไม่เอาแล้วผมอาย
อืม ค่ะ
เมื่อนั้นแหละค่ะ
อืม
จะเลิก
หกเจ็ดขวบก็ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้
โอ้ยังไงเอาใจช่วยมากๆเลยนะคะ ทีนี้อยากให้คุณเปิ้ลค่ะได้ฝากไปถึงสังคมนมแม่ของเราแล้วก็คุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ในเรื่องของการให้นมลูกค่ะ
เป็นว่านะคะ การให้นมลูกเนี่ยนอกจากให้ความอบอุ่น ให้ความรัก ยังประหยัดเงินด้วย ซื้อนมให้ลูกทานเนี่ยแพงนะคะ แต่ถ้าเรามีนมบำรุงตัวเองก็เหมือนบำรุงลูก ให้นมลูกไปด้วย
ค่ะ
ตัวเองก็ได้รับสารอาหารที่ดีไปด้วย
ค่ะ
ลูกได้ความรักความอบอุ่น และขณะเดียวกันได้ภูมิต้านทาน มันแนะนำค่ะ
อืม ค่ะ เห็นไหมคะ นมแม่นี่สุดยอดแล้วก็ต้องยกนิ้วให้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกคนมาร่วมเป็นสังคมนมแม่นะคะ กับ Society บี เอฟ ของเราค่ะ และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในการให้นมนานนานนานที่สุดจนกว่าลูกจะพร้อมและก็เพียงพอนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะ เราสองคนคงต้องขอลาไปก่อน แล้วก็ขอบคุณคุณเปิ้ลที่สละเวลามาพูดคุยกันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับเรื่องราวดีๆกับ
ค่ะ
Society บี เอฟ กับโน้ตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับตุ๊กเช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้ของ Society บี เอฟ ค่ะ ปัจจุบันนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีบริษัทองค์กรหรือว่าแม้แต่ร้านค้าที่จำหน่ายสินค้าเพื่อ support สังคมนมแม่ของเราค่ะ เพื่อให้คุณแม่อย่างตุ๊กแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยทำหน้าที่แม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ง่ายขึ้นค่ะ และนั่นก็คือของใช้บางส่วนของคุณแม่ให้นมที่ตุ๊กนำมาฝากกันนะคะ เห็นไหมคะว่าสมัยนี้เนี่ยทุกคนทุกที่สนับสนุนสังคมนมแม่ของเราหมดเลยค่ะ แต่นั้นยังไม่หมดนะคะ วันนี้ตุ๊กจะพาคุณผู้ชมไปเลือกของใช้สำคัญสำหรับคุณแม่ให้นม จะเป็นอะไรนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม ชุดชั้นในสำหรับให้นมนะคะ ที่ตุ๊กคิดว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญสำหรับของคุณแม่ให้นมค่ะ เอ๊ะมันมีกี่แบบนะ โอ้ยมีหลายสีด้วยนะคะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณโต๊ก
อ้าวคุณปุ๋มมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
และท่านนี้นะคะก็คือคุณปุ๋มปราณวลินทร์ศิวเศรษฐีนะคะเจ้าของร้านที่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
Naturally Baby ค่ะ คุณปุ๋มสบายดีนะคะ ไม่ได้เจอนานเลยตอนนี้น้องแพรวก็โตแล้ว
สบายดีค่ะไม่ได้เจอกันนาน
เมื่อก่อนเราก็จะมาวนเวียนดูเรื่องของชุดชั้นในให้นม
ค่ะ
นี่ตุ๊กก็กำลังดูชุดชั้นในชุดชั้นในให้นมอยู่ค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้ววันนี้อยากจะพาคุณผู้ชมมาดูว่าชุดชั้นในให้นมเนี่ยมันมีกี่แบบแล้วก็อะไรยังไงบ้างให้คุณปุ๋มเป็นคนแนะนำได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะหลักในการเลือกชุดชั้นในนะคะก็เลือกชุดชั้นในที่เราใส่สบาย แล้วก็กระชับพอดีกับตัวเราไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปเอ่ออากาศถ่ายเทได้สะดวกเพื่อที่เวลาแล้วก็เวลาเราให้นมลูกเนี่ยเราสามารถเปิดได้ทั้งทั้งเต้าค่ะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญจริงๆ เพราะว่า
ค่ะ
กว่าที่ตุ๊กจะหาชุดชั้นในที่ใส่สบายในการให้นมได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำเอาอารมณ์เสียพอสมควร เพราะว่า
ค่ะ
มันมันเป็นเรื่องที่เราต้องใส่ตลอด แล้วเราก็ให้นมลูกตลอด
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ต้องเปิดเปิดปิดปิดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเปิดไม่ได้ทั้งเต้าก็จะแบบรู้สึกอึดอัดมากค่ะอุ๊ยตอนนี้อยากให้คุณผู้ชมได้จับมากมันนุ่มนุ่มนุ่มจริงๆค่ะรู้สึกรู้สึกไหมคะ
ค่ะแล้วก็
นุ่มมากแล้วก็แบบเหมือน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 เป็นผ้าห่มเล็กๆอะนะคะนุ่มๆหนานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะแล้วจริงๆแล้วเนื้อผ้าหรืออะไรอย่างงี้มีผลไหมคะ
ก็มีผลนะคะก็คือว่าเวลาคุณแม่ตอนคลอดลูกใหม่ๆ สองสาม วันแรกเนี่ย
ค่ะ
หน้าอกจะคัดจะเจ็บมากกว่าปกติถ้าเกิดได้ผ้าที่ไม่มีความเอ่อทำให้ไม่ระคายเคืองต่อ
อ๋อ
ส่วนที่เซนซิทิฟตรงนั้นนะคะ
ใช
ก็จะช่วยคุณแม่ให้ให้นมได้นานขึ้น
่ อืม
สะดวกขึ้น
เหมือนเป็นกำลังใจนะคะ
ค่ะแล้วก็ชุดชั้นในที่ดีก็ไม่ควรจะกดทับ
อืม
เอ่อตรงท่อน้ำนม ท่อ ท่อน้ำนมที่ ท่อน้ำนมไม่ใช่แค่บริเวณหน้าอกนะคะ ก็จะเป็นบริเวณใต้รักแร้ด้วย
อ๋อตรงนี้ก็มีท่อน้ำนมด้วยเพราะฉะนั้นชุดชั้นในจะต้องเหมาะสมกับทั้งเต้า
ใช่ค่ะ ใช่ ช ใช่ ใช่ค่ะเพื่อที่ให้น้ำนมไหลได้สะดวก
ค่ะ
เราก็จะให้น้ำนมลูกได้นานขึ้น
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม แสดงว่าชุดชั้นในก็มีผลต่อการหลั่งของน้ำนมด้วย
ค่ะ ก็มีส่วนค่ะ ถ้า ถ้าได้ชุดชั้นในที่ดีก็จะช่วยทำให้เรามั่นใจเวลาเราออกไปข้างนอก
ค่ะ
เราไปทำกิจกรรมต่าง ๆ หรือว่าเราจะให้นมลูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆแล้วชุดชั้นในนี่คือแบบตุ๊กรู้สึกว่าหน้าอกเราเปลี่ยนขนาดแบบบ่อยมาก
ค่ะ
อย่างงี้หลักในการเลือกมันต้องยังไง อย่างงี้มันก็ต้องเปลืองมากเลยใช่ทั้งหมดเลยอะค่ะ
อ๋อในช่วงท้องหรือว่า ค่ะเอ่อ แต่ละคนเนี่ยเป็นปัจเจกมาก ๆ เลยคุณแม่แต่ละคน บางคนนี่สามารถขึ้นไปได้ถึง
ค่ะ
หก cup size
ฮะ จริงเหรอคะ
จริง ๆ ค่ะ
มีคนขึ้นถึงหกคำไซส์อิจฉาจังเลย <chuckles>
ใช่ค่ะใช่ <chuckles> อ๋อ แต่ว่าส่วนปก โดยปกติแล้ว อย่าง อย่างคุณแม่โดยปกติก็จะขึ้นประมาณ สอง cup size
อา ตุ๊กก็ขึ้นประมาณสอ็ง
แล้วก เอ่อ รอบ รอบตัวก็จะประมาณไซซ์ถึง สอง ไซซ์อะค่ะ
อาใช่ค่ะ
ก็ก็เราก็จะพอเลือก สมมุติคุณแม่มาตอน สาม เดือนสุดท้ายก่อนที่จะคลอดลูก
ค่ะ
ก็สามารถเลือกชุดชั้นในที่จะเอาไว้เตรียมใส่ให้นมลูกได้
ก็คือที่ Naturally Baby ก็จะมีคนที่ให้คำแนะนำ มีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำด้วยเพราะว่าบางทีตอนที่ตุ๊กใกล้ๆจะคลอดเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตุ๊กก็จะแบบ แล้วจะต้องเลือกชุดชั้นในไซส์อะไร
ชุดชั้นในอย่างไรใช่ค่ะ
แล้วเขาเลือกให้จริงเหรอ รู้ได้ไงว่ามันจะใหญ่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าไม่
ค่ะ
ไม่มั่นใจ ไม่ไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ชุดชุดชั้นในให้นมที่ดีควรจะเป็นชุดชั้นในที่สามารถใส่ได้ตอนท้องและตอนหลังคลอดด้วย
เราควรจะใส่ตั้งแต่ตอนท้องเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจะช่วยกระชับหน้าอกเราให้อยู่ อยู่ทรงมากขึ้น <chuckles>
อ๋อเพราะว่าตุ๊กนึกว่าคือตอนท้องเนี่ยเราก็ใส่อันเดิมใช่ไหม
เพราะว่า
แล้วมันก็จะมีโครง
ใช่ค่ะ
มันก็จะอึดอัดมากเลยอ๋อ
ค่ะ ใช่
ถ้าเราใส่อย่างนี้มันก็จะสบายขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วสามารถใช้ได้ตอนหลังคลอดด้วย
อ๋อ แล้วก็เอาตัวเดิมเนี่ยใช้ต่อตอนหลังคลอดได้อีกอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อ
แล้วเรื่องไซส์อะคะ
เอ่อ หน้าหน้าอก หน้าอกจะใหญ่ขึ้นเฉพาะตอนช่วง สองสาม วันแรกจนถึงประมาณเดือนแรกอะค่ะ ที่หน้าอกมีการคัดน้ำนมเพิ่ง
อ๋อ
เอ่อ
ผลิตใช่ไหม
ใช่เพิ่งผลิตอะค่ะ พอหลังจากนั้นไปประมาณ สี่ถึงหก อาทิตย์เนี่ย เอ่อ ไซซ์ของรอบตัวเนี่ยจะกลับเข้าที่เหมือนตอนก่อนท้อง
อ๋อ ตอน ตอนใกล้ๆจะคลอดหรือตอนตอนท้อง
ตอนก่อนท้องค่ะไซซ์ของรอบตัวนะคะ
อ๋อ
ยกเว้นไซซ์ของเอ่อเต้าจะใหญ่ขึ้นจากก่อนท้องประมาณ
เต้า
สอง ไซซ์ ไซซ์ถึง สอง ไซซ์
ทีนี้จะมีคุณแม่ให้นมบางท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
บางครั้งเลือกที่จะไม่ให้นมลูก เพราะว่ากลัวว่าเต้าจะเสียทรง
ดิฉันคิดว่าการให้นมลูกมีความสำคัญมาก ๆ พอกับการ ตั้งแต่เราตื่นเต้นกับการตั้งครรภ์
อืม
การให้นมลูกเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กับการตั้งครรภ์เหมือนกันค่ะ
อื้อฮือ
แล้วก็เวลาเราให้ลูก นมลูกเอง เราสามารถร้องเพลงไปกับลูก ลูกมองหน้าเรา เรามองหน้าลูกเรา
โอบกอดสัมผัส
ใช่ เรามีความสุขอะค่ะ
คุณผู้ชมไม่ต้องงงนะคะว่าทำไมคุณปุ๋มดูอินมาก น้ำตาเหมือนจะคลอ เพราะว่าคุณปุ๋มเนี่ยให้นมลูกอย่างเดียวตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกเดือน
<chuckles>
แล้วก็ร่วมกับอาหารเสริมจนถึงตอนนี้เลยยังให้อยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ลูกก็สามขวบแล้ว
ค่ะ <chuckles>
เพราะฉะนั้นลองลองฝากอะไรถึงคุณแม่ให้นม หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องที่ สังคมการให้นมแม่ปัจจุบันรู้สึกยังไงหรือว่าอยากให้เกิดขึ้นยังไงอยากให้เรามีสังคมให้นมยังไงบ้างคะ
ก็คิดว่าในปัจจุบันนะคะ มีอุปกรณ์เสริมช่วยในการให้นมแม่เนี่ยเยอะแยะมาก คนไทยก็
อืม
ทำผ้าให้คลุมให้นม มีอะไรหลายอย่างมากที่ช่วย
ที่คนไทยเราทำเองก็มีแล้ว
ใช่ค่ะใช่ ช่วยในการ เอ่อ ที่ทำให้เราให้นมสะดวกขึ้นนอกบ้าน
อื
ก็
มมีตัวช่วยตั้งเยอะ
ไม่อยากค่ะไม่อยากให้คุณแม่ทิ้งโอกาสที่ดีอย่างเงี้ยค่ะไป เพราะว่ามันกลับมาไม่ได้อีกแล้ว
อืม
ลูกคนหนึ่งก็มีโอกาส หนึ่ง ครั้ง
หนึ่งครั้งแล้วเลยไปให้ตอนห้าขวบเขาก็ไม่เอาเราก็ไม่ได้แล้วเห็นคุณปุ๋มบอกเรื่องของประโยชน์ของนมแม่ที่คุยให้ตุ๊กฟังด้วยนี่คะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ๆ เอ่อ ก็ เอ่อ ประโยชน์ของนมแม่ก็คือ เอ่อ นมแม่เหมือนกับคนเรานี่เป็นปัจเจก ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นมแม่ของตัวเราคนหนึ่งเนี่ย ก็ผลิตมาเพื่อลูกของเรา เหมือนกับว่าปรุง
เป็นคู่
เหมือนปรุงอาหารมาให้ ให้ลูกคนเนี้ย
อืม
แล้วก็ ก็จะเป็น อ่า น้ำนมก็จะพัฒ พัฒนาไปตาม
ให้เหมาะกับร่างกายเขาใช่ไหม
ใช่ เหมาะกับร่างกายไปตามอายุของเขา เงี้ยค่ะ
อ๋อพอเขาโตขึ้นนมเราก็จะปรับสูตรตามตามวัยเขาด้วยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็น อัตโนมัติ เลยเงี้ยค่ะ
อืมเมื่อกี้เห็นคุณปุ๋มบอกว่าเดี๋ยวนี้คนไทยแล้วก็จริงๆแล้วสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องช่วยให้นมมีเยอะมากๆแล้วจริงๆแล้วที่นี่มีอย่างอื่นนอกจากเสื้อในอีกไหมคะ
ค่ะ ก็มีผ้าอุ้มเด็กอะค่ะ
อืมพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้
นี่อ่าเดี๋ยวเราวางเสื้อในไว้ตรงนี้ก่อนนะคะมีผ้าอุ้ม
ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ที่บอกว่าเป็น เมื่อกี้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนิดหนึ่งว่า ผ้าคลุมให้นมคุณแม่กลัวว่า
ค่ะ
อันนี้ตัวนี้เดี๋ยวบอกนะคะ
ค่ะ
กลัวว่าเอ่อ
โอ๊ยผ้าน่ารักมากมันเป็นลูกไม้คุณผู้ชม
ใช่ค่ะก็ไม่โป๊นะคะ บางคนกลัวโป๊เวลาเราออกไปข้างนอก
อ๋อผ้าขนหนูด้วย
มันก็สำหรับคุณแม่ขี้อายก็จะ
โอเคเดี๋ยวเรามีเบบีนะคะ
ค่ะ ๆ
ขออนุญาต
ค่ะ ค่ะ
อุ้มน้องคนนี้
ค่ะ ก็จะสะดวกมาก
ตัวหนักมาก
ค่ะ เวลาเราอยู่ในร้านอาหารอะไร บางทีลูกหิวนม อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็นั่งอยู่ ปึ๊บ ๆ ๆ เนี่ยค่ะ ก็ให้นมลูกได้
เนี่ยก็ไม่เห็นเลย
ค่ะแล้วเราก็ใช้มือเดียวเปิด
ไม่เห็นเลย
ชุดชั้นในที่ดีก็ควรจะสามารถเปิดและปิดได้ด้วยมือเดียว
อ่า มือเดียวแล้วก็ต้องเปิดปิดง่ายด้วย
ค่ะ เปิดปิดง่ายด้วย ไม่ ไม่ต้องมาคอยอย่างงี้ เพราะว่าบางทีลูกก็
อืม
พอเราเปิดนี่มือสั่นแล้ว เพราะลูกอาจจะร้องหิวนมแล้ว
จริงจริงเราแบบ <laughs> ไม่ไหวแล้ว
ใช่รอเดี๋ยวลูก รอเดี๋ยวค่ะ
ทำเราลนหมดเลยอ๋อโอเคนี่ก็คือผ้าผ้าคลุมให้นม
ๆ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะ
แล้วนอกจากนี้
อีกตัว อีกตัวช่วยหนึ่งก็คือโทษนะคะ
ค่ะมาค่ะ
อีกตัวช่วยหนึ่งก็คือ ตัวนี้ดิฉันใช้เยอะมาก เพราะว่าเวลาไปไหน
คุณผมใช้คุ้ม
ใช่ค่ะ นอกจาก เอ่อ อุ้มลูกเวลาเราพาลูกเรอแล้ว
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะ เวลาลูกหิวนม แล้วเราอยู่ตามที่ต่าง ๆ แล้วไม่ได้เอาผ้าคลุมให้นมไป ตัวนี้ก็เป็นผ้าคลุมให้นมด้วย
อ๋ออันนี้ก็เป็นผ้าคลุมให้นมได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็คือ
คือมีตัวบัง
ใช่ค่ะ มีตัวบัง แล้วก็ลูกก็กินนม อย่างเงี้ยค่ะ
คุณปุ๋มคะตุ๊กแอบเห็นป้ายเขาเรียกอะไรสัญลักษณ์ที่ติดอยู่หน้าร้านนะคะยังไม่เคยเห็นที่อื่นเลย
ค่ะ สีฟ้าๆ ค่ะ
ป้ายสีฟ้ากับป้ายสีเขียว
เป็นเป็นสีฟ้านี่เป็นป้าย International แบบเป็นทั่วโลกเหมือนกันหมด
อ๋อเป็น international sign เลยอย่างสีฟ้านี่เป็นเหมือนให้นมอะค่ะ
ค่ะ sign เป็น เป็น breastfeeding sign ค่ะ ก็คือเราติดป้ายไว้ว่า
หมายถึงว่า
คุณแม่สามารถเข้ามาที่ร้านได้ ด ไม่ต้องมาซื้อของ
อ๋อ
แต่ว่าต้องการให้นมลูกเดี๋ยวนี้ก็
เป็น breastfeeding area
ใช่ค่ะ เรามี breastfeeding area อยู่ข้างหลังเนี้ยค่ะสามารถให้นมลูกได้ที่นี่
ว้า ว แล้วอย่างสีเขียว
สีเขียวก็จะเป็นป้ายเปลี่ยนผ้าอ้อม คุณแม่ที่
โอ
อยากจะมาใช้บ้ริการเปลี่ยนผ้าอ้อมไม่ต้องเข้ามาซื้อของที่ร้าน แต่สามารถเข้ามาเปลี่ยนผ้าอ้อมได้ เรามีผ้าอ้อมบริการ แล้วก็
จริงเหรอคะ
ครบทุกอย่างใช่ค่ะ <chuckles>
อุ้ยดีมากเพราะบางครั้งเนี่ยไปไปซื้อเสื้อผ้าเด็กที่ร้านขายเสื้อผ้าเสื้อผ้าเด็ก
ค่ะ ค่ะ
แล้วลูกก็ทำธุระออกมาแล้วบอกว่าขอเปลี่ยนหน่อยเขาก็บอกว่าไม่มีค่ะก็เลยงงว่าไอ้นี่ร้านเสื้อผ้าเด็ก
ค่ะ ใช่ค่ะ เราเห็นความสำคัญ
ใช่แล้วจริงๆแล้วคุณแม่เนี่ย
ตัวเราก็ใช้
บางทีออกมาข้างนอกอุ้ยเดี๋ยวลูกก็จะให้นมอีกแล้วก็ไม่เอาออกมาดีกว่าหรือว่ามื้อนี้กินนมผงไปก่อนแล้วกันเราก็จะรู้สึกอย่างนี้แต่ถ้าเราเห็นป้ายนี้เราจะรู้แล้วว่าเราไปที่ไหนเราก็จะให้นมได้คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าจริงๆแล้วมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเหลือแม่และเด็กจำนวนมากคือ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่นี่จะ support เรื่องของคุณแม่ให้นมคุณแม่ตั้งครรภ์
ค่ะ ใช่
เป็นเพราะว่าตัวคุณปุ๋มเองเนี่ยอินอินมากๆเพราะตัวคุณปุ๋มเองเนี่ยก็เป็นคุณแม่ที่เลี้ยงลูกเองให้ความสำคัญกับการเลี้ยงลูกแล้วก็เป็นคุณแม่ที่ให้นม
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ให้นมแม่อย่างเดียวตั้งแต่แรกเกิดจนถึงลูกหกเดือน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ร่วมกับอาหารเสริมตามวัยจนถึงเดี๋ยวนี้ก็คือตอนนี้ลูกเท่าไหร่แล้วคะ
ใช่ค่ะ สามขวบ
สามขวบแล้วยังให้นมคือปกติเนี่ยเขาให้ถึงสองขวบก็คือประสบความสำเร็จต้องเย่ๆฉลองกันแล้วอะไรเงี้ยนี่ให้ถึงสามขวบและจะให้ต่อไปอีก
ค่ะ ค่ะ คือ ก็คือว่าพยายามจะ wean off กำลังค่อยๆค่อยๆนั่นนะคะ เพราะว่าตอนนี้
เมื่อเด็กพร้อมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อเขาพร้อม เพราะว่าตอนนี้ก็คือเขาเอ่อทานเฉพาะเวลากลางคืนแล้วค่ะเหลือเฉพาะ
อืมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณปุ๋มมากๆแล้วยังไงเนี่ยตัวตุ๊กเองก็เป็นคุณแม่ให้นมลูกเหมือนคุณปุ๋มเหมือนกันให้นมแม่อย่างเดียวนะคะตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกเดือนแล้วก็ให้ร่วมกับอาหารเสริมตามวัยจนถึงสองขวบค่ะมาเป็นคุณแม่ให้นมที่ประสบความสำเร็จกันนะคะคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรมาพบกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครอบครัวไทยในทุกวันนี้นะคะ ถือว่ามีโอกาสดีมากๆค่ะ ที่มีหน่วยงานและคนรอบข้าง ให้การสนับสนุนและส่งเสริมให้สังคมไทยกลายเป็นสังคมนมแม่อย่างมีความสุข และก็ยั่งยืนยาวนานด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆหน่วยงาน